จนถึงตอนนี้ผ่านมาแล้ว 4 วันครับกับการเปิดเผยพฤติกรรมรุ่นพี่อุเทนถวายรับน้องโหดจนทำให้เดือดร้อนถึงรุ่นใหญ่ที่จบการศึกษาไปแล้วต้องออกมาปรามรวมทั้งแสดงความเห็นเพราะว่าทนเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสถาบันไม่ได้ครับและมีข้อสรุปว่าจะเปลี่ยนการรับน้องเป็นการรับขวัญแทนติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวายทั่วประเทศ เดินทางมารวมตัวกันอีกครั้ง หลังข่าวการรับน้องโหด เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมต่างให้ความสนใจ ด้วยเหตุผลสำคัญ คือไม่อยากให้สถาบันเสื่อมเสีย และขอให้ผู้ที่ทำความผิดออกมารับผิดชอบ
เพราะมันอยู่หลายคนนะอาจจะมีคนทำอะไรที่ไม่ถูกต้องบ้าง แต่เราก็พยายามว่าถ้าใครทำอะไรไม่ถูกต้องเราก็พยายาม ว่ากล่าวตักเตือนทำผิดเราก็ต้องว่าตามกติกา ใครทำผิดก็ต้องรับผิด ไม่ว่า ลูกศิษย์เราคนนี้จะเป็นลูกกรรมกรหรือเป็นลูกผู้ว่าหรือลูกผู้หลักผู้ใหญ่นะถ้าทำผิดเหมือนกันต้องรับโทษเหมือนกัน
เขาบอกว่าอะไรให้น้องกระโดดอะไรอะ ที่ปีที่ก่อนนู้นอะปี2 ปีมาแล้วที่ว่าให้ลูกกระโดดจนช็อกดิ่งอะนั่นแหละแบบนั้นพี่ว่ารุนแรง แต่ถ้าแค่แบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามาก พี่คิดนะตัวพี่คิดนะถ้าไม่จะทำถึงกับชีวิตหรือ ทำถึงกับหัวแตกหัวราคาแตกพี่ว่ามันเป็นเรื่องของเด็กอะ แล้วถ้าคนที่มาเรียนอุเทนเนี่ย ประวัติอุเทนเคยได้รู้มามั่งแล้วใช่ไหมก็ต้องทำใจไว้ครึ่งหนึ่ง จริงไหมหรือว่าพี่ว่าไหมต้องทำใจไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยก็ทนไม่ได้ทนไม่ได้มันไม่ใช่เด็กอุเทน
ตลอดบ่ายวันนี้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันรวมทั้งคณะผู้บริหาร พยายามหาทางออกกับปัญหานี้ จนได้ข้อสรุปว่าจะเปลี่ยนการรับน้องเป็นการรับขวัญตามประเพณีแทน และสมาคมศิษย์เก่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย โดยให้จัดกิจกรรมในวิทยาเขต และจะเริ่มในปีนี้ทันที ส่วนปัญหาที่ยังค้างคาอยู่นั้นศิษย์เก่าขอให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายบริหาร ทางด้านนักวิชาการเสนอแนะว่าควรปรับระบบภายใน เพราะอุเทนถวายนั้นเปลี่ยนจากอาชีวะเป็นอุดมศึกษาแล้ว แต่ยังได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่เหมือนยังเป็นอาชีวะ
คือเราเชื่อว่าถ้าอาชีวะดึงเขาขึ้นมา มีเกรดเดียวกับมหาลัยทั่วไปเนี่ย สุขภาพจิตมันจะดีขึ้นความเป็นผู้ใหญ่มันจะมากขึ้นแต่คราวนี้มันกลับไปเกิดไงเราเลยงงมันเกิดอะไรขึ้นก็ลงไปค้นคลี่อ๋อเพราะว่านี่ไง คือเราให้เขาขึ้นมาจริงเนี่ยแต่เราไม่ได้มอบสิทธิ์ไงให้เขาพยายามประชุมวางแผนเป็นระบบไง เรายังทีตเขาแบบอาชีวะปกติ
ตรงนี้ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย ผมเคยเสนอแนวคิดเมื่อสมัยตอนที่ยังเป็นแค่ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษายังไม่เป็นแล้วแต่รูปแบบ ผมก็เสนอว่าทำไมเราไม่ให้เขาทำกิจกรรม เพราะเราจะติดการดูแลว่าเขาเป็นเด็กเราต้องบริหารจัดการเองทำไมเขาทำไม่ได้ผมไม่เชื่อ เคยพิสูจน์แล้วว่าเราให้เขาทำเขาทำได้แล้วเลยเมื่อเขาภูมิใจแล้วเนี่ยระบบมันถูกคลี่คลายไป
แม้คำตอบที่แท้จริงจะยังไม่ปรากฏสู่สาธารณะ แต่ทางคณะผู้บริหารของสถาบันแห่งนี้ ต่างถอดใจหากไม่สามารถหาผู้กระทำผิด กรณีรับน้องโหดได้ และจะเสนอให้ปิดการศึกษา1 ปี นอกจากนี้ผู้บริหารบางท่านยอมรับว่าเคยเปรยกับผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ ว่าจะขอลาออก เพราะไม่สามารถหาทางออกกับปัญหานี้ได้ ส่วนการสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการพบว่ามีรุ่นพี่บางกลุ่มทำไม่เหมาะสม คือมีการบังคับขู่เข็นละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นพื้นฐาน และบางกรณีได้ใช้กำลัง และให้ผู้บริหารสถาบัน สอบวินัยอาจารย์ที่เกี่ยวข้องโดยเร็วที่สุด ศรีสุดาวินิจสุวรรณ สำนักข่าวไทย รายงาน